สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลนิการากัวพรีเมียร์ลีกนะฮะอีกคู่หนึ่งครับที่ได้มาคัดมาให้ครับก็เป็นเกมในรอบ 8 โมงเช้าวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะฮะริวมัดริสนะฮะพบกับชินานเดก้า FC ครับภาพรวมๆริวมัดริสเล่นในบ้านได้เปรียบนะฮะอันดับ 8 ฮะเจอกับอันดับ 7 อันดับ 8 และอันดับ 7 นี่แพ้ 2 นัดรวดมาเหมือนกันเลยฮะริวมัดริสนี่แพ้กับวอเตอร์เฟเรตินะครับแล้วก็แพ้ยูเวนตุสมานากัวฮะ ขณะที่ ชินาเดนก้าครับแพ้ให้กับดีเลียนเกนแล้วก็ลิวเอสเตลี่นะฮะดูแล้ว ฟอร์มการเล่นนี่พอฟัดพอเหวี่ยงนะฮะอย่างไรก็ตามฮะ ริวมาริสเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้โอเคนะฮะก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับขณะที่ชินานเดนก้าเลยครับเวลาออกนอกบ้านแล้วเละเทะแล้วฮะสถิตินอกบ้านของชินานเดนก้านะฮะ8 นัดนะฮะแพ้ไป 5 เสมอ 2 ครับชนะแค่เกมเดียวเองครับ และยิงได้แค่ 4 ประตูเสียไปถึง 19 ประตูครับนี่คือจุดอ่อนของชินานเดนก้า FC แหละครับนอกบ้านก็เฝ้าตรงข้ามพวกเขาเอาไว้ครับ และแมวฟันธงมาที่ริวมาริสจะเป็นฝ่ายเข้าวินในเกมนี้ครับผม